มื้อนี้ฉันจะมาคายตะขาบเคล็ดลับการเป็นแม่ผีเรือนให้เพื่อนหญิงพลังหญิงทั้งหลายค่ะ ฟังให้ดีๆเด้อชะนีสาวทุกคน เสน่ห์ลำดับต้นๆของพวกเฮานี่ก็หนีบ่พ้นเสน่ห์ปลายจวักดอกหญิง อีหลีเด้ เคล็ดลับการเฮ็ดแนวกินให้แซ่บแซ่บแบบผัวรักผัวหลงนี่ ฟังฉันให้ดี ฉันสิบอกพวกเธอเลยนะ เป็นเคล็ดลับที่ฉันบ่ได้บอกไผมา สามสิบห้า สามสิบหก ปีแล้วนะ พากันเฮ็ดจั่งซี้ เวลาเฮ็ดแนวกินนี่ให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปนำ อีหลีเด้อสาว แต่ก่อนนี่สี่สิบนาทีพวกเธอพากันเฮ็ดแนวกินแล้วสามอย่างสี่อย่างแม่นบ่ นึ่งข้าวถิ่มไว้แล้วไปต้มปลาป่น ระหว่างถ่ายเนื้อปลามันเย็นเธอเอาผักมาผัดเอาไข่มาเจียวแม่นบ่ เออ เจียวไข่เสร็จเนื้อปลาเย็นพอดีเอามาตำปกๆกลายเป็นป่นส่ายข้าวแล้ว เสร็จเทิงแนวกินเทิงกับข้าวสามอย่างสี่อย่างแล้วภายในสี่สิบนาที จวดชนิดวันเดอร์วูแมนแท้หญิง เอาแบบนี้เด้อต่อไปนี่ยามพวกเธอเฮ็ดแนวกินแต่ละอย่างน่ะ ให้พวกเธอตั้งกล้องถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ ถ่ายตอนซอย ถ่ายตอนล้าง ถ่ายตอนหั่นหมูเฮ็ดเป็ดไก่ เฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอไว้คือฉันนี่ เออ แต่ก่อนฉันก็เฮ็ดได้จั่งซั้นล่ะ ซุมื้อนี่น่ะชั่วโมงครึ่งได้เมนูเดียว อีหลีเด้อเธอ กว่าสิได้แนวกินครบสามอย่างสี่อย่างนี่ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมง เอาตั่วบัดนี้ พอเราแต่งใส่พางามๆแล้วเราก็ถ่ายอีก เออ ถ่ายให้มันหนำใจ ถ่ายให้มันแล้วมันทั่ว ระหว่างถ่ายนะเราก็สังเกตอาการผัวนำเด้ มันหิวจนมือไม้สั่นแล้ว เออ นั่นล่ะ เราเอิ้นมันมากินบัดทีนี้ ว้าย กินเอากินเอา แซ่บหลายบัดนี้ แกงหน่อไม้เค็มๆก็แซ่บ ประสาไข่เจียวซื่อๆมันก็ญ้องว่าแซ่บคักแซ่บแน่แหม เออ อีหลีเด้ <laughs> ผัดกะเพรานี่บ่ต้องใส่ผงชูรสมันก็แซ่บ เพราะว่ามันหิวท่าโดน <laughs> บางคนบอกว่าบ่เด้อ ผัวฉันบ่เป็นจั่งซั้นมันท่าโดนมันสูน มันเอาขุมตาฉันเป็นสถานีจอดกำปั้นเฮ็ดจั่งใดกลายเป็นสาวขุมตาแหล่บ้านนากะโตไผโตมันคือกันเด้อหญิง บางสูตรบางเคล็ดลับก็ใช้ได้กับบางเฮือนบางคนเท่านั้นล่ะค่ะ เลือกเอาแล้วกันว่าเฮือนใดเหมาะกับแบบใด เอาสรุปแล้วเคล็ดลับของฉันมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดให้อิหยังดีขึ้นเลยติสาว แต่ฉันก็หวังว่าฉันจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้พวกเธอสู้ๆนะหญิง